สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ ไอ้วิธีการเบิ่งรถมือสองนะครับ ว่าต้องเบิ่งแบบใดเบิ่งจุดใดเนี่ยนะครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับที่ มีความคิดนะครับว่าอยากได้รถมือสองนะครับเอามาไว้ถ้าใช้งานนะครับผมก็สิยกตัวอย่างนะครับ เป็น L5018SP นะครับของแทรกเตอร์บอลนะครับ เพิ่น กำลังล้างแล้ว จุดแรกนะครับที่ เฮาไปเบิ่งรถนะครับเบิ่งรถมือสองอยากรู้ว่ารถคันนี้นะครับใช้งานมาหน่อยหลายส่ำใดนะครับใช้งานมาโดนส่ำใด ว่าเขาบ่ได้ย้อมแมวขายนะครับก็คือส่วนของยางนะครับ เบิ่งยางหน้า ว่ามันสึก แห้งบ่เบิดหลายบ่ดอกยางนะครับ เบิ่งทั้งล้อหน้าแล้วก็ทั้งล้อหลังนะครับ คันคือ ถ้าเบิ่งล้อหน้าแล้วนะครับคันคือเห็นดอกว่าดอกมันเต็มมันหยังก็แสดงว่า เจ้าของรถเขาก็เปลี่ยนมาแล้วล่ะ เปลี่ยนยางเส้นใหม่มานะครับ นั่นก็คือรถก็ ใช้งานมากก็หลายนะ 2,000 3,000 ชั่วโมงบ่ลดนะครับ อันดับแรกก็ต้องเบิ่งยางนะครับ อันดับที่2นะครับก็เบิ่งหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเบิ่งก็ได้บ่เบิ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันตั้ง กันได้นะครับ ว่ารถคันนี้จักชั่วโมงนะครับ การใช้งาน มาจักชั่วโมงแล้ว ของแทรกเตอร์บอลกำลังได้788ชั่วโมงครับ ก็สิประมาณนี้ครับหนึ่ง จุดที่2แล้วนะครับเบิ่งไอ้เรือนไมล์ จุดที่3นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับมาเบิ่งตัวนี้นะครับ เบิ่งคานล้อหน้านะครับ ว่ามันสึก แห้งบ่ คาน ล้อหน้า มองตุ๊กตาเนี่ยมันอันนี้แห้งบ่ นี่นะครับจุดที่3 จุดที่ 4 นะครับ ตรงไอ้ข้อสลัก ใบมีดนะครับ มาเบิ่งนะครับ เบิ่ง ตัวนี้แหละครับ ว่ามันไอ้ หูมัน ขยายคักหน่อยหรือหลายส่ำใดนะครับเราต้องเบิ่งนำตัวนี้ ต้องเบิ่งนำเพราะตัวนี้ของแทรกเตอร์บอลเพิ่นเอานี่ปิดไว้มันเลยเปิดเบิ่งบ่ได้ เบิ่งข้อสลักนะครับ จุดต่อไปนะครับ ก็เบิ่ง ใบมีดนะครับ เบิ่งใบมีดดันดินนะครับ ถ้ารถผ่านการใช้งานมาหลายนะครับ ถ้ารถผ่านการใช้งานมาหลาย แบบเขาอยู่ในงานดันงานบุกเบิกนะครับ ใบมีดตัวนี้นะครับ มันจะสึกมันจะเบิด คือจังรถคันเก่ารถ 47 ของผมนะครับ ก็ใช้งานมาได้10 กว่าปีนะครับ ตัวนี้มันก็เหี่ยนไปเกือบจำเลยแล้ว เบิ่งตัวนี้นำครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ เบิ่งว่าคันนี้นะครับใช้งานมาจักชั่วโมง ใช้งานมาหน่อยหลายส่ำใดนะครับ ไก่มาเบิ่งแขนยกนะครับ มองนี้นะครับ ว่ามันอ่าแห้งบ่ ถ้ารถใช้งานมาบ่หลายมันก็สิอ่าอยู่ครับมันแต่ว่ามันหักสิอ่าบ่แห้งนะครับ นี่คือยังของไอ้แทรกเตอร์บอลนะครับรถใช้งานมาได้ประมาณ700กว่าชั่วโมงเนาะก็อ่านะครับความอ่ามันก็ส่ำนี้แหละ จุดต่อไปนะครับ เบิ่งก็คือหู ใส่สลักของไอ้ผานนะครับ ว่ามัน ใหญ่แห้งบ่หรือว่ามันยังอยู่สภาพส่ำเก่านะครับ เบิ่งหูสลัก ทั้ง3จุดแหละครับ ทั้งข้าง ซ้ายข้างขวาแล้วก็ แขนกลาง แล้วก็ตัวที่ต้องเบิ่งนะครับ คัดท้าย เบิ่งไอ้มองไอ้ข้อมานะครับ ของไอ้คัดท้าย ว่ามันสึกมันอาแห้งบ่ แล้วก็ตัวของไอ้คัดท้ายเองนะครับ นี่นะครับรถใช้งานมาประมาณ700ถึง800ชั่วโมงนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถส่วนมาก สมัยซุมื้อนี้ย้อมแมวขายหลาย นี่แหละครับสภาพรถ700ถึง800ชั่วโมงนะครับก็สิประมาณนี้ครับแบบของแทรกเตอร์บอล แล้วก็อีกอย่างครับแล้วก็เบิ่งนำว่า มีห้อยรื้อห้อยหยังบ่ มีห้อยรื้อบ่กับเบิ่งตรวจเบิ่งเครื่องนำว่ามีห้อย รื้อห้อยม้างห้อยหยังบ่ต่างๆนานานะครับ ให้เบิ่งนำนะครับ กับอีกอย่างนะครับให้สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เปิด ตัวฝา หม้อน้ำนะครับเปิดออกว่าเบิ่งระบบของน้ำมันยัง หมุนเวียนดีบ่นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วก็มาเปิดเบิ่งว่า มาดึงตัวเข็มการวัดน้ำมันเครื่องครับมาเปิดออกเบิ่งเลยครับว่ามีควันมีหยังบ่ ถ้าบ่มีก็แสดงว่าเครื่องรถคันนั้นก็ยังแน่นดีอยู่นะครับ นี่นะครับหลักการคร่าวๆนะครับของการเบิ่งรถไถมือสองนะครับ ตัวนี้เพิ่นล้างครับ <laughs> เบิดงานแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ